สวัสดีครับผมบีมภาสพิษอิทธิบรรณวิทย์นะครับบริษัทร้อยเท่าพันทวีวันนี้เรามีนวัตกรรมดีๆนะครับมานำเสนอมาพูดคุยนะครับให้กับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับหากกล่าวถึงบริษัทร้อยเท่าพันทวีนะครับหลายๆท่านก็คงจะนึกถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับหนึ่งในนั้นนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรด้วยนะครับวันนี้เราจะมาติดตามนะครับพบกับการเปิดใจนะครับถึงความประทับใจในผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรนี่แหละนะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ชื่อว่าพันทวีนาโนนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะตอบรับตอบโจทย์อย่างไรกับเกษตรกรนะครับต้องมาติดตามนะครับและท่านที่จะมาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับนั่งอยู่ข้างๆแล้วนะครับขอต้อนรับคุณธนพลชัยอิทธิอนันต์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคุณหมอหยกครับสวัสดีครับคุณหมอหยกครับ
สวัสดีครับคุณบีมครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้กำลัง work เลยทีเดียวสำหรับธุรกิจร้อยเท่าพันทวีนะครับอยากทราบก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงว่าวันนี้นอกเหนือจากแหมเภสัชกรนะครับด้านสุขภาพมาโดยตลอดเลยเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เราต้องมาแนะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าบอกต่อสิ่งดีๆนั่นก็คือผลิตภัณฑ์พันทวีนาโนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับคุณหมอหยกครับ
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ ต้องบอกว่าตอนที่บริษัทเนี่ยอาออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับก็ต้องบอกว่าดีใจแทนเกษตรกรนะครับแล้วก็คนที่ทำทำไร่ทำนาทำสวนนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในในบ้านเราเนี่ยปลูกพืชกันเยอะมากเหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญในในส่วนตัวที่เป็นเภสัชกรเนี่ยแล้วก็มาดูในเรื่องของวงการการเกษตรด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้บ้านเราใช้สารเคมีกันเยอะ
อืม ครับ
แล้วก็มีสารพิษสารเคมีตกค้างเนี่ยในร่างกายของคนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
น่ากลัวน่ากลัวเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคือในส่วนของพัทวีนาโนเองก็เลยเป็นหนึ่งคำตอบ พอออกมาเนี่ยได้ได้มีโอกาสนะครับได้ดูในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นสารอาหารพืชเนี่ยครบทุกชนิดเลยนะครับที่อยู่ในซองเล็กๆซองเดียวนะครับแล้วก็ใช้ประหยัดด้วย
อืม อืม ครับเขาเรียกว่าเป็นแร่ธาตุรวมแร่ธาตุเลยเหมือนกับร่างกายมนุษย์เราต้องการอาหารเสริมนะครับแน่นอนว่าพืชก็ต้องการอาหารเสริมเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือพันทวีนาโนนะฮะซองเล็กๆแบบนี้นะฮะแต่สามารถที่จะสร้างผลผลิตสร้างรายได้นะครับให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้อย่างคุ้มค่าทีเดียวนะครับลำดับแรกเลยอยากจะให้คุณหมอหยกนะครับได้พูดถึงเรื่องราวนะครับสิ่งดีๆที่เรารู้สึกประทับใจในการแนะนำผลิตภัณฑ์พันทวีให้กับเกษตรกรที่เรารู้จักนะครับเป็นอย่างไรบ้างผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับก็หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเนี่ยต้องบอกว่า เวลาที่ไป present นะครับหรือว่าไปคุยให้กับกลุ่มเพื่อนๆหรือกลุ่มเกษตรกรที่ทีมงานเนี่ยลงพื้นที่กันนะครับก็คือว่าตัวนี้เราใช้หลักการที่บอกว่าเป็นอาหารพืชสำเร็จสมบูรณ์เนื่องจากว่ามีธาตุอาหารหรือสารอาหารครบเลยและที่สำคัญตัวนี้สามารถดูดซึมได้ทุกส่วนของของลำต้นนะครับก็ตอนนี้ที่เราเอาไปใช้กันนะครับกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มของพืชผักใช้ประหยัดมากนะครับคุณบีมก็คือตัวเนี้ยสามารถใช้หนึ่งซองเนี่ยผสมน้ำได้ถึงสี่ร้อยลิตรด้วยกัน
ครับ อืม ครับ อืม สี่ร้อย ลิตร
สี่ร้อยลิตร
แล้วก็หนึ่งซองทั้งหมดซองเลยหรือเปล่าฮะ
ทั้งหมดซองเลยครับอ่า
ถ้าเป็นแบบว่ามีพื้นที่เยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตวงอะไรเลย
ใช่ครับ
ก็คือในเนี้ยเนี่ยเขาตวงเรียบร้อยแล้วฉีกซองปุ๊บละลายในน้ำ
ครับหนึ่งซองเนี่ย ใช่ เอ่อสำหรับพืชผักนะครับพืชผักใช่ครับ
พืชผักนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นได้กว้างเลยทีเดียวในอาณาเขตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วประประมาณสี่ร้อยลิตรก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบไร่ได้ครับ
อืมครับ
ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นได้เลยอย่างอย่างเอากลุ่มพืชผักเนี่ยเราก็จะให้ใช้ทุกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับเจ็ดถึงสิบ
อืม
วันส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ รอบก็ได้รับผลผลิตละนะครับตัวนี้เอาไปเสริมกับในสิ่งที่เขาใช้
อืม อ๋อ
ผลปรากฏว่าคือ ผักขยายใหญ่ขึ้นนะครับก็อย่างที่เราไปทำตอนนี้คือเราไปทำกับผักผักสลัดนี่แหละนะครับใบใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เขียวขึ้น
ครับ ครับ อืม
คือเราจะเห็นเขียวขึ้นตั้งแต่การฉีดหลังจากฉีดครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือผักเนี่ยจะกรอบแล้วก็หวานขึ้นด้วยนะครับอันนี้สำหรับผักนะครับแล้วก็มีทีมงานนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับได้มีโอกาสไปใช้กับข้าวตอนนี้คือข้าวเนี่ยแค่ใช้พันทวีนาโนเนี่ยเอาแค่หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนชาเล็กๆเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม
ผสมกับน้ำยี่สิบลิตรโดยปริมาณอย่างเงี้ยนะครับเอาไปแช่กับข้าวก่อนที่จะเอาไปหว่าน
ครับ อืม อันนี้คือใช้ในขั้น ขั้นตอนการแช่ก็ได้
การแช่เลยใช่ครับ
แช่ที่เมล็ดเลย
ใช่ครับ
นะครับ
คุณบีมไม่น่าเชื่อพอแช่เสร็จปุ๊บนะครับก่อนที่จะเอาข้าวเนี่ยไปหว่านไปปลูกเนี่ย
ครับ
ในเมล็ดเนี่ยรากเริ่มงอกเลย
อืม ก็คือ
แสดงว่าจะเพิ่มในเรื่องของอัตราการที่ทำให้พืชเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือการแตกกอของข้าวก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นผลผลิตก็จะมากขึ้นครับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ประทับใจเลยคือทีมทีมงาน ทีมหนึ่งเนี่ยเอาไปใช้กับ
ครับ
ไม้ผลนะครับตอนนี้ใช้กับมะม่วงสวยเลยครับแล้วก็ลูกดกขึ้นด้วย
อืม คือแบบเขาแบบว่าประหลาดใจเลยว่า เออ ตั้งแต่ที่ ตั้งแต่ที่เขาเรียกว่าดูแลนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ปลูกมาเนี่ย
ครับ
พอเราใช้พันทวีนาโนเนี่ยนะฮะ ของร้อยเท่าพันทวีปรากฏว่าผลผลิตออกมาเกินคาดน้ำหนักดีรสชาติดีด้วยนะฮะแล้วก็สิ่งรบกวนศัตรูพืชอะไรก็น้อยลงด้วย
น้ำหนักเพิ่มขึ้น ใช่ครับดีขึ้นใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือทำให้คุณหมอหยกเองก็มีกำลังใจใช่ไหมฮะ ในการที่เรารู้สึกว่าเออมันมันดีจริงแบบนี้แล้วต้องขอบอกเลยนะใช่ไหมครับว่าคุณหมอหยกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เทรนด์ของเขาเรียกว่าสาร เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอยากให้อยากให้คุณหมอหยกบอกนิดนึงกับท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะไอแบบผงๆนี่มันก็มีเยอะนะ
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะเลือกยังไงดีครับ ถ้าในฐานะที่แบบว่าเรามีลูกค้าเขาอาจจะเคยเห็นแบบนี้มาก่อนในแบบหลายๆแบรนด์เยอะนะครับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับในส่วนของต้องบอกว่าตลาด
อืม
ด้านนี้พอเวลาที่เราลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเราจะเจอผลิตภัณฑ์คล้ายๆแบบนี้เยอะมากเลยนะครับแต่สิ่งแรกเลยที่เราต้องเลือกคือในเรื่องของ ความมั่นใจอ่ะของของบริษัทที่เรานำเข้ามานะครับต้องบอกว่าที่ร้อยเท่าพันทวีเองเนี่ยได้มีการคัดสรรในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อนที่มาเป็นตัวเนี้ยนะครับมาเป็นพันทวีนาโนเนี่ยต้องมีการทดลองใช้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอันแรกที่เรามั่นใจคืออย่างเงี้ยนะครับอันที่สองเวลาที่เราไปคุยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกลุ่มกลุ่มอาหารอาหารพืชแบบเนี้ยนะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย
อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่ในท้องตลาดนะครับที่ที่มีเนี่ยก็จะไปผสมกับคาร์บอนบ้างฮิวมิกฮิวมัสบ้างแล้วเอาไปขาย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นคือผลลัพธ์คือไม่ได้แร่ธาตุเลยนะครับก็เป็นแค่คาร์บอนธรรมดาแค่นั้นเองนะครับแต่วันนี้คือของเราใส่ในเรื่องของแร่ธาตุที่เป็นคีเลต
ครับ อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะอยากอยากจะบอกเลยนะครับเราก็สามารถที่จะแนะนำแล้วก็ลองสาธิตนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีธาตุอาหารในปริมาณเข้มข้นมากเลยนะครับใน
อืม โอ้โหอันนี้แหละ อันนี้สำคัญเลยล่ะนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกแล้วอาจจะผสมปนเปื้อนนู่นนี่นั่นเอามานะฮะ
ครับ
แต่ว่าคุณภาพเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่วันนี้ถ้าคุณไปแนะนำผลิตภัณฑ์พันทวีนาโนแล้วนะครับ
ใช่
อาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องมือ แต่ว่าคุณนำคลิปนี้นะฮะ นำวิดีโอนี้เนี่ยเอาไปเปิดให้ชมนะฮะ
อ่าครับ
ก็จะได้เห็นเลยว่าพันทวีนาโนของเราเนี่ยนะครับ มีสารอาหารมีแร่ธาตุซึ่งปรากฏในการสาธิตนะครับซึ่งตอนนี้คุณหมอหยกก็เตรียมเอาไว้แล้วอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเราจะมานะฮะจับตาดูนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับของพันทวีนาโนว่าถ้าเรามีการทดลองนะฮะด้วยอันนี้เป็นศาสตร์ที่เขาใช้กันจริงๆทั่วทั่วยอมรับกันเลยเนี่ยนะครับ
ครับก็ ใช่ครับก็ใช่ครับ
ครับ แล้วก็จะมีผลอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรากล้องเราจะมาตามติดเลยแล้วกันนะครับ
อืม
ที่อยู่ด้านหน้านี้นะฮะก็มีอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าท่านใดที่อาจจะแบบเรียกว่า ไปแนะนำแล้วไม่ได้มีอุปกรณ์นี้ เดี๋ยวเอาคลิปนี้แหละเก็บเอาไว้ในมือถือของท่านเลยนะฮะ
คลิปนี้ไป
แล้วก็ไปเปิดให้กับเกษตรกรเลย เอาละครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นอุปกรณ์นะฮะที่เราจะมาเทสกันว่าพันทวีนาโนนั้นเนี่ยนะครับมีแร่ธาตุอย่างไรนะฮะ มีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลย เดี๋ยวเชิญคุณหมอหยกอธิบายเลยครับในช่วงนี้
ครับก็ในส่วนของที่ที่เราจะทำนะครับก็คือในเรื่องของการวัดปริมาณความเข้มข้นของแร่ธาตุนะครับโดยใช้ในเรื่องของการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับโดยที่เราจะสังเกตแก้วที่ตั้งอยู่นะครับด้านหน้าทั้งหมดเลยทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าปริมาณแร่ธาตุนะครับมาดูที่น้ำก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นน้ำเนี่ย
ครับ น้ำ น้ำ อาร์ โอ
น้ำ อาร์ โอ ธรรมดาเนี่ย
น้ำที่อยู่ในขวด
ที่อยู่ในขวดครับ ไม่ติดไฟนะครับแสดงว่าไม่ได้มีปริมาณในส่วนของ
อ๋อ เดี๋ยวต้องบอกครับ
แร่ธาตุ
ต้องบอกว่าปลั๊กที่เอามาจุ่มนี่คือขั้วบวกขั้วลบไฟฟ้าทั่วๆไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วถ้า
ถ้ามี
ไม่มีไฟติดแบบนี้ก็แปลว่าในน้ำเนี้ยที่เรารับประทาน
ไม่มีประจุแร่ธาตุ
ไม่มี ไม่มีประจุแร่ธาตุเลยนะครับอ่า
ใช่ครับ ทีนี้มาดูเคมีนะครับเคมีโดยทั่วไปนะครับที่เราใช้กันอยู่ตามท้องตลาด
อ๋อ เนี่ยนะฮะ เป็นแบบที่หลายๆท่าน เห็นเห็นกันอ่ะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้
ครับ เนี่ยติดไฟแสดงว่าในส่วนจริงๆแล้วปุ๋ยเคมีก็จะมีแร่ธาตุนะครับเป็นส่วนประกอบเพราะฉะนั้นคือเกษตรกรก็จะใช้กลุ่มของปุ๋ยเคมีพวกนี้นะครับในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตหรือการให้
อ๋อ ครับ อืม
ให้อาหารพืชต่างๆนะครับเคมีนะครับทีนี้เป็นอันตราย
อันนี้คือเคมี ก็เป็นอันตรายเหมือนกันกับร่างกายกับสุขภาพทั้งผู้ผลิตก็คือเกษตรกรนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ผู้บริโภคด้วย
ใช่ครับอันนี้มาดูในส่วนของปุ๋ยเป็นฮอร์โมนน้ำนะครับโดยทั่วไปในท้องตลาด
ฮอร์โมนชนิดน้ำชื่อดังด้วยนะครับ อันนี้เอาตัวอย่างมาแบบชื่อดังด้วยนะ
อ่าชื่อดังเลยไม่ติดไฟ
นี่ขนาดชื่อดังไม่ติดไฟเลยแปลว่า
ครับ อาจจะมีปริมาณแร่ธาตุน้อยนะครับหรือว่า
น้อยครับ
แทบจะไม่มีแร่ธาตุเลยเวลาใช้เพราะฉะนั้นคือวันนี้สิ่งหนึ่งก็คือบ่งบอกให้เห็นว่าสินค้ากลุ่มเหล่านี้บางทีเราเอาไปใช้กันในกลุ่มเกษตรกรเนี่ยทำให้สิ้นเปลือง
อ๋อ ครับ
แทนที่จะลดต้นทุนกลับเป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับในขณะที่ผลผลิตก็ยังเท่าเดิมนะครับ
ครับ อืม
มาดูตัวต่อมานะครับอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของปุ๋ยน้ำนะครับ
อันนี้ก็เป็นชนิดน้ำนะครับ
เมื่อกี้ฮอร์โมนเนาะนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยน้ำ โอเคนะครับ
อ่า
ทีนี้มาดูในส่วนของตัวต่อมานะครับก็คือ
สุดท้ายละนั่นก็คือพันทวีนาโน
ของเราเลยนะครับพระเอกเลยพันทวีนาโนนะครับ
ของบริษัทร้อยเท่าพันทวีนะครับ
ร้อยเท่าพันทวีครับ
เอาปลั๊กขั้วบวกขั้วลบเปิดสวิตช์ไฟปุ๊บ โอ้โห
ติดไฟเลยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่า
ครับ
ในส่วนของพันทวีนาโนเนี่ยมีแร่ธาตุนะครับจริงๆเทียบเท่าในส่วนของการใช้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเคมีโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
เพิ่มต้นเพิ่มเพิ่มผลผลิตในขณะที่ลดต้นทุน
อืม
นะครับเพราะเราใช้น้อยมากๆเลยนะครับอย่างหนึ่งซองเนี่ยราคาถูกมากๆนะครับเวลาที่ไปใช้เนี่ยตกต่อไร่นะครับในเรื่องของการใช้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทแค่นั้นเองนะครับแล้วแต่พืช
อืม เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ คงจะได้เห็นแล้วนะครับกับประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็การสาธิตนะครับถึงความมีแร่ธาตุนะครับในตัวพันทวีนาโนของบริษัทร้อยเท่าพันทวีนะครับ วันนี้เรียกได้ว่าก็เห็นประจักษ์นะฮะทั้งสายตานะครับ สิ่งที่รอนั่นก็คือการที่จะนำไปพิสูจน์จริงนะครับ และก็อย่างที่บอกแล้วว่าซองเล็กๆแบบนี้สามารถทำให้เกษตรกรนะครับ ร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยก็ว่าได้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้อยากจะบอกอะไรครับกับคุณหมอหยกครับ อยากจะบอกท่านผู้ชมที่อาจจะเป็นนักธุรกิจของบริษัทร้อยเท่าพันทวี
ครับ
หรือท่านใดที่อาจจะนำติดตามนะครับ ทางสื่อที่เราเผยแพร่ออกไปเนี่ยแหละนะครับ เห็น
ครับ
ความมั่นใจแบบ ผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วคุณหมอหยกอยากจะบอกอะไรนะครับ ที่จะทำให้เกิดเป็นเคล็ดลับนะฮะให้กับคนอื่นได้บ้าง ให้จะเป็นนักธุรกิจเงินล้านแบบคุณหมอหยกได้บ้างครับ
โอเคครับก็ในส่วนของต้องบอกว่าการตลาดในส่วนของภาคการเกษตรเนี่ยกว้างมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับวันนี้คือหน้าที่ของเรานะครับในในมุมมองผมคือลองดูว่าใน
ครับ
รอบตัวเราเองเนี่ยมีใครบ้างที่ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์กลุ่ม เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องการเกษตรอยู่แล้วนะครับไปแนะนำบอกต่อก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เราไปแนะนำเขานะครับก็ต้อง คือต้องต้องให้ด้วยด้วยด้วยใจอะนะครับแล้วก็คุยในเรื่องของผลลัพธ์เป็นหลักคือวันนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นเทคนิคเลยก็คือเราจะคุยว่าตัวเนี้ยเป็นอาหารพืชสำเร็จสมบูรณ์นะครับเหมือนกับอาหารกล่องให้กับพืชพืชสามารถเอาเข้าไปปุ๊บกินได้เลยสามารถดูดซึมได้เลยไม่ต้องย่อยสลายนะครับสิ่งที่สองนะครับที่เข้าไปคุยกับเกษตรกรนะครับวันนี้สิ่งนี้เขาสามารถลดต้นทุนและเพิ่มเพิ่มผลผลิตได้วันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะคำนวณราคาให้นะครับว่าเวลาที่ใช้เนี่ยควรจะใช้อยู่ที่ประมาณประมาณกี่ช้อนนะครับหรือว่าในหนึ่งซองเนี่ยต่อน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็คิดเป็นราคาให้เขาเลยบางครั้งเนี่ยพอกลุ่มเกษตรกรเนี่ยหรือกลุ่มผู้มุ่งหวังของเราเห็นเห็นราคาที่ต่ำลงนะครับในขณะที่ผลผลิตอย่างน้อยคือเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นเขาก็สามารถ
อืม อืม ครับ
มั่นใจนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราลงกลุ่มเกษตรกรบางครั้งก็ต้องมีการทดสอบ
อืม ครับ
นะครับเขาก็อาจจะซื้อบางส่วนเพื่อไปทำแปลงสาธิตก่อนเราก็แบ่งโซนให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้
อืม
บอกเขาเนี่ยให้เขาสังเกตนะครับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในไร่ของเขาหรือสวนของเขาระหว่างใช้กับไม่ใช้นะครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ดีอันนี้สำหรับเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นสมาชิกที่กำลังจะ
ครับ ครับ ครับ
นำไปเผยแพร่นำไปบอกต่อสำหรับผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรพันทวีนาโนนะครับแล้วก็อย่างที่ชอบใจมากเลยตรงในส่วนของการที่บอกว่าเราจะไม่โกหกนะฮะเราจะไม่เราต้องบอกความจริงแล้วก็เอาสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพันทวีนาโนเชื่อเลยนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่คุณสามารถที่จะสง่างามภาคภูมิใจได้อย่างแน่นอนเพราะผลลัพธ์มันจะปรากฏ
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้นะครับนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์สุขภาพความงามนะครับอีกลายหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีฐานนะครับของเขาเรียกว่าส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ย
การตลาดเยอะครับ
อีกเยอะเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพันทวีนาโนก็น่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับทางด้านการเกษตรที่จะทำให้เกษตรกรนั้นยิ้มได้ร่ำรวยกันทั่วหน้าได้นะครับซองเล็กๆแบบนี้แต่สามารถที่จะได้ผลผลิตกำไรได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับทดลองใช้สำหรับผลิตภัณฑ์พันทวีนาโนนะครับเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มผลผลิตนะครับให้กับไร่พืชสวนไร่นาอันนี้ใช้ได้กับทุก
ครับ อืม ทุกพืช
ทุกพืชเลยไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนพืชนาข้าวพืชลงหัวนะฮะไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลย
ทุกพืชครับ ไม้ประดับไม้ ไม้ผลไม้ยืนต้นได้หมดครับ
ได้หมดเลยยางพารานะครับได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละนะครับอยากให้ทดลองใช้นะครับแล้วก็วันนี้ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่วันนี้คุณหมอหยกได้มาพูดคุยต้องบอกเลยว่าชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นจริงนะครับอย่างที่บอกเล่ากันมานะครับวันนี้ก็คงจะได้สาระดีๆแล้วก็ได้นำเคล็ดลับนะครับการที่จะทำให้เกิดเป็นนักธุรกิจเงินล้านกับพันทวีนาโนด้วยการไป
ใช่ ครับ
present อย่างไรไปเปิดใจอย่างไรนะฮะคุณหมอหยกก็ได้ให้คำนะฮะให้แนะนำกันไปแล้วนะฮะหากมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ติดต่อมาได้ที่บริษัทร้อยเท่าพันทวีจำกัดนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอหยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็พบกันนะครับสำหรับนวัตกรรมดีๆของบริษัทร้อยเท่าพันทวีว่าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำบอกต่อกันต่อไปวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ยินดีพบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พันทวีนาโน พร้อมที่จะให้เกษตรกรร่ำรวยกันทั่วหน้าแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันทวีนาโน ร้อยเท่าพันทวี ผลิตภัณฑ์คุณภาพด้านการเกษตร โดยบริษัทร้อยเท่าพันทวีจำกัด